อี พี ที่ หนึ่งแปดเก้า ในหัวข้อเรื่อง รีเซ็ตดอลลาร์เมื่อทองคำคือทางรอดสุดท้ายของอเมริกา ถ้าถามว่ารัฐบาลสหรัฐจะ revalue ทองคำหรือปรับราคาทองคำอย่างเป็นทางการได้ไหม ไม่ใช่แค่ทำได้แต่พวกเขาต้องทำ นี่ไม่ใช่เรื่องจะต้องทำหรือไม่ แต่คือเมื่อไหร่จะทำและที่ราคาเท่าไหร่มากกว่า ตลอดช่วงปีที่ผ่านมา ถ้าสหรัฐต้องการพยุงงบขาดดุลและจัดการหนี้ในปีนี้กับปีหน้าให้อยู่รอดได้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีโดยไม่ต้องกู้เพิ่ม ราคาทองคำที่เหมาะสมควรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ที่ราคาระดับนั้นช่วยให้รัฐบาลสามารถหายใจได้ไปชั่วคราว เพราะเมื่อพันธบัตรครบกำหนด รัฐบาลไม่ต้องออกหนี้ใหม่มาใช้หนี้เก่า แต่ใช้ทองคำมาชดเชย ได้เลยบางส่วน หนี้จะค่อยๆถอยลงแทนที่และจะพุ่งขึ้นเหมือนทุกวันนี้ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันอันตรายมาก เพราะอัตราการเติบโตของหนี้รัฐสูงขึ้นจนกว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเกือบเท่าตัว เศรษฐกิจโตแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่หนี้โต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นี่เท่ากับว่าอเมริกากำลังใช้บัตรใช้บัตรเครดิตที่เต็มแล้วเต็มอีกโดย โดยมีรายได้เพียงนิดเดียว แต่ยอดหนี้ดอกทบต้นอย่างรวดเร็ว จนถึงจุดที่รายได้ทั้งปีแทบจะไม่พอจ่ายดอกเบี้ยเลย ไม่ต้องพูดถึงการคืนต้น สถิติจากสำนักงานสถิติแรงงานนะคะ หรือ บี แอล เอส เองก็ยังยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนสหรัฐต้องใช้รายได้ภาษีแค่ราว แปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อจ่ายดอกเบี้ยหนี้ แต่ในปีนี้ตัวเลขนั้นพุ่งขึ้นเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว และถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานกี่ปีข้างหน้าตัวเลขจะกลายเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ภาษีทั้งหมด พูดง่ายๆ ภาครัฐเก็บภาษีได้เท่าไหร่ต้องเอาไปจ่ายดอกหนี้เพื่อซึ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายอาจเหลือเงินไม่พอทำอย่างอื่นเลย นักลงทุนที่ฉลาดเริ่มมองออกแล้วว่านี่มันนี่มันทางตันนี่หว่า มันต้องหมดทางไปจนได้ เพราะแม้รัฐบาลจะมีอำนาจพิมพ์เงินไม่จำกัดหรือขึ้นภาษีได้ตามใจ แต่สิ่งพวกเขาทำคือจะกลายเป็นเงินดอลลาร์ที่ด้อยค่ากว่าเดิมมหาศาล สิบ ปีผ่านไป หนึ่ง ดอลลาร์อาจซื้อได้น้อยกว่าครึ่ง และใน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้ามันอาจจะแทบไม่มีค่าเลยก็ได้ คนที่ลำบากที่สุดในระบบนี้ก็คือคนที่ออมเงินโดยเฉพาะ พวกที่ถือพันธบัตรรัฐบาลหรือเงินฝากระยะยาว เพราะแม้จะได้เงินคืนครบ แต่ค่าเงินมันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเช่น แค่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เงินฝากในธนาคารสหรัฐเมื่อเทียบกับทองคำมีค่าลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้สึกก็คือเมื่อเทียบดอลลาร์กับสกุลเงินอื่นเช่นยูโรปอนด์หรือเยน มันดูเหมือนเปลี่ยนแปลงแค่ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ที่จริงแล้วทั้งดอลลาร์และสกุลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กำลังร่วงลงพร้อมกันเมื่อเทียบกับทองคำ ซึ่งคือเงินที่แท้จริง พูดอีกอย่างคือโลกทั้งใบกำลังวัดค่าของกันและกันด้วยเงินกระดาษที่อ่อนลงพร้อมกันทั้งหมด เหมือนม้าพิการทั้งฝูงมาวิ่งแข่งกันในสนาม ถ้าย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ จะเห็นว่าทุกอย่างเริ่มพังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เมื่อประธานาธิบดีนิกสันประกาศปิดการอิงค่ากับทองคำ หยุดการแลกดอลลาร์เป็นทองคำอย่างเป็นทางการ หลังจากประเทศต่างๆทั่วโลกเริ่มแห่มาขอทองคืน เพราะรู้ว่าสหรัฐพิมพ์เงินเพิ่มหนี้เกินกว่าทองคำที่มีสำรองอยู่ ก่อนหน้านั้นระบบเบรตตันวูดทำให้โลกทั้งโลก ผูกกับดอลลาร์ที่มีทองหนุนหลัง ที่อัตรา สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่พอสหรัฐยกเลิกพันธะนั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป รัฐบาลทุกประเทศรู้ทันทีว่า จากนี้จะไม่มีใครมาเรียกทองคำคืนอีกได้แล้ว จะพิมพ์เงินเท่าไหร่ก็ไม่มีใครขัด และนั่นคือจุดเริ่มการติดหนี้ไม่สิ้นสุด ตลอดกว่า ห้าสิบ ปีหลังจากนั้น หนี้รัฐบาลสหรัฐขยายระดับหลักพันล้านไปถึงหลักหลายสิบล้านล้าน ในวันนี้ระบบนี้ใช้ประโยชน์ชั่วคราวกับราคาหุ้น บ้านและสินทรัพย์อื่นๆ ดูเหมือนเศรษฐกิจโตต่อเนื่องไม่รู้จบ แต่ในความจริงมันคือการเติบโตบนพื้นทรายที่ถูกขุดลึกขึ้นทุกทีและฟองสบู่ ถ้าจะพูดให้ตรงสิ่งที่สิ่งที่อเมริกากำลังเผชิญคือจุดที่เลี่ยงไม่ได้ ของระบบเงินที่ไม่อิงทองคำ และทางรอดทางเดียวในระยะสั้นคือการทำ Gold Revaluation เพื่อรีเซ็ตหนี้บางส่วนและคืนความเชื่อมั่นให้กับระบบการเงิน มันอาจไม่เกิดพรุ่งนี้หรือเดือนหน้า แต่สุดท้ายมันเกิดขึ้น เพราะรัฐบาลไม่สามารถปล่อยให้หนี้โตเร็วกว่ารายได้ตลอดไปได้ เมื่อวันนั้นมาถึงทองคำจะไม่ใช่ของที่ระลึกโบราณอีกต่อไป แต่มันกลับมาเป็นเสาหลักของระบบการเงินโลกใบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ อี พี นี้ก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ